สวัสดีค่ะทุกคนแชร์สถานการณ์ในการเดินทางค่ะ
Ombordstigningskort er merket med gruppe tre. Gruppe en og to er velkommen til å benytte.
พี่เพนเข้ามาแล้วค่ะ คุณลุงกำลังจะเข้ามานะคะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคน เดินไปขึ้นเครื่องด้วยกันค่ะ ขึ้นเครื่องค่ะ ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เครื่องก็เริ่มออกแล้วค่ะ เริ่มเคลื่อนที่ ที่จะขึ้นบนอากาศแล้วค่ะ เครื่องกำลังขึ้นแล้วค่ะทุกคน กำลังจะขึ้นแล้วค่ะ จากสนามบิน ประเทศนอร์เวย์ก็จะไปลงที่สนามบินประเทศเดนมาร์กนะคะ จะไปต่อเครื่องที่เดนมาร์กค่ะ ไปค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ สนามบินสต็อกโฮล์ม เดนมาร์ก เปลี่ยนเครื่องที่นั่น เครื่องบินจอดแล้วค่ะ เริ่มลงแล้ว นี่ก็สต็อกโฮล์มนะคะ สวีเดน สวีเดน
Er det gates bortover der, og så er det bortover der.
เออ เนี่ย
Så kan man sitte bar her.
เนี่ย กว้างมากเลยนะคะ ที่สวีเดนนี่ มีหลายช่องนะคะซ้ายขวา
Ja.
หน้าหลัง
Det er litt langt å gå, egentlig. Bare for å gå, det er ikke så mye å se.
อืม Det er så gate som
Hæ?
vi skal til vi skal tilbake hit, ikke sant?
Ja, vi skal fly derfra, så
Ja. Mm.
to timer.
Mm.
Vi kan sette oss her, for eksempel.
Ja. Er det sultne?
Eller gå bare litt ned og se.
Ja, litt å se. จะรอที่นี่ประมาณสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็เลยเดินเล่น เดินเล่นๆเป็นการออกกำลังขายืดเส้นยืดสายหลังจากขึ้นเครื่องบินมาค่ะ ดูข้าวดูของที่เขาขายด้วยนะคะ สต็อกโฮล์มค่ะ สวีเดนนะคะ ตอนแรกไม่เป็นลืมบอกว่าเดนมาร์กมันไม่ใช่ มันสวีเดน อ๋อ ร้านนี้สวยนะเนี่ย เป็นร้านของชาวอินโดนีเซียนะคะ จะทำเป็นโคมไฟ อาหารต่างด้าว อาหารต่างแดน เดินชมนะคะทุกคน เดินชม เอามาฝากเพื่อนๆทุกคนด้วย โอ้โห อาหารเยอะแยะ กินเสร็จก็เก็บค่ะ สงสัยจะต้องให้แกทำงานที่ร้านอาหารแล้ว อิ่มเลยค่ะ เดินต่อ <laughs> เออ แม่เป็นกินอาหารไม่เสร็จสักที แม่เป็นบอกว่าอาหารมันเยอะ เดี๋ยวต้องกินสักหน่อย แกบอกว่าไม่จำเป็นต้องกินเยอะ ไม่ต้องเป็น ไม่จำเป็นต้องกินให้หมด แกลุกพรวดพราดขึ้น แม่เป็นวิ่งตาม <laughs> เดินย่อยอาหารค่ะ กินเสร็จก็เดินย่อยอาหาร ทานอาหารเสร็จแล้วก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ เดินมาเรื่อยๆ ดูนั่นดูนี่ คุณลุงก็เดินเข้าแต่ร้านขนม ร้านขนมปังหวานๆนะคะ เราก็มาจอดอยู่บนนี้ค่ะ บนเส้นทางที่เราจะไป มันเป็นร้านอาหารเล็กๆ คุณลุงกำลังไปซื้อดื่มให้แม่เพนอยู่ แล้วก็ดื่มให้ตัวเองด้วย กำลังลังเลอยู่ คนขายก็ไม่มาหาสักที เออ Want?
Ja.
Wait, what is sunglass?
Nei, det er mitt kaffe.
Oh yeah. อ๋อ คิดว่าของแม่เพนอันนี้ของแกก่อน กาแฟธรรมดา แต่ว่าของแม่เพนต้อง Irish Coffee กำลังไปเอาอยู่ค่ะ โอ้ Tusen takk โอ้ย ดื่มด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาใน gate ค่ะ เข้ามาใน gate เรียบร้อยแล้วก็จะเข้าขึ้นเครื่องนะคะ คุณลุงเดินอยู่ข้างหลัง เข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ รอคิวนะคะ ตอนนี้กำลังเข้าประตู ประตูเครื่องบินไปอิตาลีค่ะ Next stop Italy
Is in the first row or at an emergency exit.
ได้ที่นั่ง เรียบร้อยแล้วค่ะ
All baggage and loose items must be placed in the overhead compartment. It is time to fasten your seatbelt. Raise your seat back and seat.
นี่ก็คือเครื่องดื่มอาหารว่าง ฆ่าเวลาบนเครื่องบินค่ะ เครื่องบินกำลังจะลงค่ะ ตอนนี้ก็ถึงอิตาลีแล้วค่ะ กำลังจะถึงพื้นแล้วค่ะทุกคน ถึงพื้นแล้วค่ะ โอ้ ถึงพื้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
Fia från allt handbagage. Till skylten med
ถึงอิตาลีเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวลุกหากระเป๋า เดี๋ยวลงเครื่องค่ะ ทุกคน ถึงอิตาลีเป็นที่เรียบร้อย เริ่มขยับขยายแล้วค่ะ เริ่มเดินแล้ว รอตั้งนาน ไปแล้วค่ะ ลงมาจากรถแล้วค่ะ กำลังเดินเข้าไปข้างใน airport ที่อิตาลีนะคะ ถึงอิตาลีแล้วค่ะทุกคน กำลังไปรับกระเป๋าค่ะ เราจะมาที่ล็อกที่สี่ค่ะ รับกระเป๋า
Skal gå bort dit.
อืม ถึงอิตาลีแล้วค่ะทุกคน เรามายืนรอกระเป๋าค่ะ ตอนนี้สายพานยังไม่วิ่งนะคะ คนก็มายืนรอนะคะ สายพานก็ยังเงียบอยู่ เดี๋ยวก็คงจะมาค่ะ รออีกแป๊บหนึ่ง ส่วนคุณลุงก็ไปเข้าห้องน้ำ ที่อิตาลีนะคะ สนามบินอิตาลีค่ะ นับเวลาตั้งแต่ เวลานาทีนาฬิกาที่เราออกจากบ้านนะคะ ก็เกือบสิบสองชั่วโมงค่ะ เพราะว่าไปรอที่สนามบินสต็อกโฮล์มด้วย <laughs> คือสองชั่วโมง แล้วก็มาถึงที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ ทั้งรอทั้งเดินเครื่องนั่งเครื่องนะคะ เกือบสิบสองชั่วโมงด้วยกันขาดแค่สิบนาทีเองค่ะ